คนไล่หนูเยอะอย่างนี้ไม่รอด หนู <laughs> หนู ไหนหนู ไปลัดไว้หนูนะลัดจอมปลวกหนู นี่ ลัดทางนู้นไว้หนู ได้แล้วมั้ง หนู ตัวใหญ่ ไม่แน่ไม่นอนอ๊อดดั้มซิ่งได้แน่นอนหนูตัวนี้นะ หนูตี ตี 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 เอาสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC นะ วันนี้มาเกี่ยว อยู่ใกล้ๆบ้าน มาดูเขาไล่หนูกันครับ ทีมงานป่าเด็ดเรามาเดิมนะเราเกี่ยว โอ้ คนไล่หนูเยอะอย่างนี้ไม่รอด หนู <laughs> หนู ไหนหนู ไปลัดไว้หนูนะลัดจอมปลวกหนู นี่
โยนโมกเนอะดักไอ้โมกไอ้เตี้ยน
ลัดทางนู้นไว้หนู ได้แล้วมั้ง ไหนหนู โอ้ตัวใหญ่ ใหญ่เหมือนกันนะ เอาลุยกับปลายอดเราเหมือนเดิมนะ เจ้าปีศาจครับ2017เรานะ รอดยากอยู่ครับอยู่คนไล่เลย เยอะเลย เปอร์เซ็นต์รอดมีต่ำมาก เวลายามเย็นอีกแล้วครับ แวะมาดูป่ายอดเก็บงานนะ นู่นครับอ้อมไปทางนู่นนะ เจ้าปีศาจเรานะ โอ้คนไล่หนูเยอะครับเมื่อกี้ได้ไปตัวหนึ่งกันตัวใหญ่อยู่นะ นี่ดูคน กำลังพลเยอะเลย เดี๋ยวมาดูวิ่งนี้ โอ้ ถอยเร็วเลยนะ จวดจาดฟาดบึ้มเลยปลายอด อ้าวแบกครับ น้องฟอร์ดกับจานเบียร์ครับ โอ้น้องฟอร์ด วับ อ้าวดันดันเข้าตั้งอ้าว จัดไป นี่เจอปลายอดแก้ทรงซิกแซก แกตัดตรงไปเลยนะ โอ้ย้อนแสงพระอาทิตย์เกือบตกดินแล้วครับ ดูท่านี้ดูท่านี้ดูน้องฟอร์ด ข้าวสูงจัด จวดแล้วจวดแล้วเก็บไส้ในครับ จวดจาดฟาดบึ้ม เปลี่ยนให้น้องฟอร์ดขับหรือไง น้องฟอร์ดเข้าไปในหัวเก๋ง นี่โอ้ภาพอาจจะแดงๆหน่อยนะครับพระอาทิตย์ตกดินนะ โอ้ยปลายอดดัน นึกว่าเข้าไปในหัวเก๋ง เอ้ย ขึ้นเฉียงอ่ะ เต็มอุ้มแล้วครับ ถ่ายข้าวเสร็จกลับมาแล้วครับ ป๋ายอดสายจวด ฝีมือระดับประการครับฝีมือระดับเทพนะ ไม่ธรรมดานะ ชั่วโมงบินสูงครับสูงจัด มาแล้วมาแล้ว นี่เห็นลำแล้วเห็นลำแล้ว โอ้แมงอะไรบินเต็ม เฮ้ย ขึ้นเฉียงเฉียงขึ้นเฉียงเฉียง ลุยต่อครับ ไม่รอช้านะ ป๋ายอดแหวกตรงกลางมาแล้วครับ ล้วงไส้ในนะ เอาวนไปนู่น บึกบึนนะ ดุนะดุนะ ปานเจริญหัวเก่งครับ เอาเจอแล้วหนูเจอแล้วหนู นู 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 หนูนะ นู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  อุ้ยตัวยังใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่เดี๋ยวดักทางนี้ดักทางนี้ไม่แน่ไม่นอนอ๊อดดั้มซิ่งได้แน่นอนหนูตัวนี้นะ ตัวใหญ่เหมือนกันนะ <coughs> นู่ตี ตี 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 เรียบร้อยครับ ตัวใหญ่นะ โอ้ใช้กำลังพลเยอะเหมือนกันนะ โอกาสรอดมีน้อยมากครับ เอาหนูไหมคะ <laughs> เสียเปย เรียบร้อยครับ เอา ระวังนะพวกเอง ปลายอด ถอยจวดจาดฟาดวึ่มมานะ <laughs> มีหนูไหมมีหนูไหม ไม่มี กบกบกบ กบตัวยังใหญ่เลยกบ ตัวยังใหญ่เลย นั่นแหละแถวนั้นแหละ กบครับตัวยังใหญ่เลย นั่นแหละเข้าตรงนั้นเลยครับ ตัวยังใหญ่เลยตรงยืนอยู่นั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นแหละ เออหนูโอ้ ตัวยังใหญ่เลย <laughs> กบ มี <laughs>
อานุจำได้เองไว้บ้านนุจำแต่